ต่านพุทธศาสนิกนชนทั้งหลายตอนนี้ก็ขอพบกบันดาท่านพุทธบริษัทเรื่องของพระยศสำหรับพระยศน,นี้เป็นพระที่บรลุมรผลเป็นกรณีพิเศษและว่าการบำเพ็ญกุศลความดีในในาศาสนาพระองค์สมเด็จพระบรมมรรคเชษฐ์ รู้สึกว่าดูเหมือนว่าท่านไม่ได้ทำอะไรไม่ได้บวชก่อนแล้วก็ไม่ได้ศึกษามาก่อนเพียงพบองสมเด็จพระชินวรบรมศาสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว <c oughs> สมเด็จพระบาทีพแก้วทรงเทศอนุปุพิกถาเพียงแค่จบเดียว ท่านพยศก็บรรุพระสูดาปฏิผลต่อมาองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศซ้ำอีกวาระหนึ่งรายกฏว่าพะยศะได้บรรลุอรหัตผลบรรดาท่านพุทธศาสน,นิกชนจะรู้สึกบ้าง่ายเกินไปไหม การที่ประยชน์ทานได้บรรลุมรคผลเร็วเกินไปเพียงพบองค์สมเด็ดพระจอมใจบรมศาสตสบายช่วยระยะเวลาเล็กน้อยเพียงเท่านั้นท่านก็ได้บรรลุอรหัตผลแล้วเจ้านอกจากพระยศแล้วก็ปรากฏว่ายังมีบิดาของท่านพัญญาและมารดาของท่าน ตลอดจงกระทั่งเพื่อนอีกห้าสิบห้าคนเข้ามาพบองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสันดา,ส,าสัมมาสัมพุทธเจา้าฟังเทศค,ครั้งเดียวบรรลุพระสูดาปฏิผลพอฟังอีกขนก็ปรายกฏว่าได้พระอรหัตผลง่ายจังบรรดาท่านพุทธบริษัทฟ,ฟังแล้วก็สงสัยที่นะ ว่าทำไมหนอท่านทั้งหลายเหล่านี้จะมีความดีขนาดนั้นสำหรับพวกเราเองมีความเคารพในศาสนาขขงองค์สมเด็จพระบิชิตามานบรมศาสนามานานแสนนานแล้วก็ทำไมพวกเราเราพุทธบริษัทฟัทฟงเทศกันมาตั้งมากแล้วทำไมไม่ไไม่บรรลุพระโสดาสกิทาคานาคาอาหัตตผล อันนี้ก็ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนใช้ปัญญาไตรตรองสักเล็กน้อยว่าการฟังบัธรรมเทศนาของบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังจากใครสําหรับท่านดีเทศแต่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังท่านบรรลุอะไรหรือไม่เพราะว่าพระธรรมคำสังสอนในเขาองสมเด็จพระจอมไตรถ้าพูดเทศปฏิบัติไม่ถึง ก็มักจะตีความหมายพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรผิดพลาดท่านผู้เทศถ้าหาว่าท่านผู้เทศตีความหมายพลาดท่านผู้ฟังก็ฟังก็มีความรู้พราดจากจุดที่เจะเข้าบรรลุมรรคผลอย่างนี้โอกาสที่เจะได้บรรลุ เป็นพระอริยเจ้าในศาสนาพระองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาส,าสนดาสมมาสมุทธเจ้าก็รู้สึกวายากนี่ความจริงมันเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทในเมื่อเราฟังยากเราก็บรรลุยากโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งถ้าฟังไม่ตรงตามพระพุทธประสงค์พระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ความยากมันจะหนักขึ้นนี่เรามาพูดกันถึงความยากอารบันดาท่านพุทธบริษัทจะยากจะง่ายยังไงก็ตามทีเรามาคุยกันทเรื่องประยศด,ดีกว่าเพราะว่าประยศท่านเขาพบองค์สมเด็จพระสมัมมาสัมมาสัมพุทธเจ้าประเดี๋ยวเดียวท่านก็เป็นพระโสดาบัน เรื่องราวของท่านมีอย่างนี้คือว่าในกาลครั้งหนึ่งมื่องค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดา,าสัมมา,าสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณสมเด็จพระบิชิตม,มายกำลังแสดงวะดาาพระธรรมทศสนาโปรดพุทธบริษัทร,ระหว่างนั้นกำลังเสด็จอยู่ที่เมืองสาวัตถี องสมเด็จสมามหามุนีทรงรักษาวกที่มรรลุแล้วเที่ยวแสดงพระธรรมเทศนาแทนองค์สมเด็จพระบาทที่แก้วในสถานที่ต่างๆในการไปอย่างนั้นองค์สมเด็จพระพักวันทรงมีพระบัญชาว่าท่านทั้งหลายจงอย่าไปพร้อมกันในที่เดียวกันจงแยกกันไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าไปในที่เดียวกันพร้อมกันแล้วก็จะกลายเป็นซ้ำกันกลายขันการขยายแนวทางปฏิบัติขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาจะมีผลน,น้อยเพราะเวลานั้นผู้รู้คือพระอรหันต์อย่างน้อยฉะนั้นองค์สมเด็จพ,พ,พระผู้มีพระภาคเจ้าชนิดทรงแนะนำให้บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายแยกทางกันไป เมื่อพระสงฆ์แยกทางกันไปแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็อยู่พระองค์เดียวในตอนเวลาลาตรีตอนเช้ามืดรากดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ากำลังสเสด็จจงกรมอยู่ขณะนั่นองค์สมเด็จพระบรมครูได้ยินเสียงบ่นมาตามทางว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะนทนตัดว่ายัตสะเธอจงมาที่นี่ที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องถ้ายินได้ยินเสียงองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นก็นึกว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องจึงได้แวะเข้าไปด้วยมัญญาติความดีของท่านในฐานะที่เป็นลูกมหาเศรษฐี มั่งมีทรัพย์มากมีบ้านสำหรับอยู่ในสามฤดูกาลแต่ว่าเป็นสันดานของคนดีทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักพระคือองค์สมเด็จพระชินาศีมาก่อนเพราะว่าพระสงฆ์เพิ่งมีในคราวนั้นเป็นครั้งแรกไม่กี่วันโ <c oughs> <c oughs> ดยความเป็นผู้มีวัฒนธรรมคือความดีสูงเวลาท่านเดเข้าไปท่านยังถอดรองเท้าซสียก่อน แล้วนั่งอยู่ข้างหน้าขางององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสต์สดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจ,จึงมีพระพุทธดีการัว่ายดสแมายั์สะเธอกล่าวว่าที่นี่ไข่ข้องที่นี่วุ่นวายแต่เรากล่าวว่าที่นี่ไม่ไข่ข้องที่นี่ไม่วุ่นวายเธอจงตั้งใจสนับพระธรรมเทศนาเราจะเทศให้ฟัง ในสมัยนั้นบรรดาตานพุทธบริษัทพระพุทธเจ้าเทศไม่มีเครื่องกันไม่ใช่ว่าพระธรรมดาเทศเราต้องถวายสองสามร้อยบาทถ้าเป็นพระครูก็ต้องถวายสี่ห้าร้อยบาทเป็นเยาคุณถวายพันบาทเป็นสมเด็จถวายหมืน่นบาทเป็นทางสมเด็จพระสังฆราชถวาย,วายแสนบาท ไม่ต้องมาตีราคาพระเทศกันนี่พระพุทธเจ้าโทษเองเทศเองก็ไม่เคยมีค่าจ้างแรงงัลแล่องค์สมเด็จพระพิชิตามารเทศด้วยพระมหากรุณาที่คุณจริงๆฉะนั้นสมัยนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงจึงเข้าถึงความเป็นผู้บริสุทธิ์กันมากเพรากว่าผู้เทศไม่ได้รับจ้างเทศ เวลาเทศก็ไม่ได้สนแสดงศักดิ์ศรีว่าองค์สมเด็จระมาหาหมุนีเป็นผู้ิเศษนิโสมากเกินไปสถานที่เทศองค์สมเดเ็จพระจอมไตรก็ใช้ต่อไม้บงังคอนไม้บงังผ้าสังกติปูกับพื้นดินบ้างเวลาเทศก็เทศกันแบบง่ายๆเพราะการทําอย่างนี้องค์สมเดเ็จพระจอมไตรเป็นผู้บริสุทธิ์สักกิเลสได้แล้ว องสมเด็จพระบัณฑิตแก้วเวลาเทศก็เทศแบบล้างกิเลสคือกิเลสข,ของเราองค์หมดองสมเด็จพระบรมราสุคตจนล้างกิเลสคนอื่นไปด้วยสำหรับนักเทศปัจจุบันเราทราบไปได้ว่าท่านมีกิเลสหรือไม่ถ้าหากว่าท่านนักเทศมีกิเลสคนฟังก็มีกิเลสเมื่อการเทศก็ยอมพกเอากิเลสเข,ข้ามาด้วย ช่วยกันให้มีกิเลสมากขึ้นเพราะว่าผู้เทศไม่มีกิเลสท่านก็วางกิเลสทิ้งแล้วก็ล้างกิเลสของคนอื่นให้หมดไปนี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้นหลายการฟังเทศจราบาก่ถือว่าศาสนาขององค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาคยาฟังยากในการฟังเทศไม่เป็นความจริง ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงรู้เรื่องราวที่พระพุทธเจ้าเทศท่านเทศแบบคุยกันไม่ได้ขึ้นไปนตั้งท่าทำท่าเป็นผู้มีศักดิ์สีใหญ่นั่งคุยกันแบบกันเองเทศไปบอกไปถามกันไปไล่เลียงกันไปสร้างความเข้าใจให้เกิดในที่สุดผู้รับฟังก็เห็นมาง่ายมีความเข้าใจได้บรรลุมรรคผล ในตอนนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระทศพลทรงเรียกพระยศเข้าไว้ไกลองค์สมเด็จพระจอมจักอนุปุทธกถามีห้าอย่างเพื่อหนึ่งพน,นาอนิสงส์งทางการให้ว่าทางการให้นี่เป็นของดีเป็นการกําจัดโลภความโลภและเป็นแดนสร้างความเมตตาบารมี ข้อที่สององค์สมเด็จพระจินสีเทศอานิสงของศีลการรักษาศีลนี่เป็นความดีเป็นเหตุกัก้นสกัดกัน้นอาวายภูมิต้องสีรโดการเพื่อทําให้เราไม่เกิดในนรกเป็นเปรตเป็นปสุรกายเป็นสัตว์เรจฉานและเป็นปัจจัยเข้าถึงซึ่งความสุขคือสวรรค์มีทรัพมากและเข้าถึงพระนิพพานเป็นที่สุด พ่อที่สามอง์สมเด็จพระบิชิตามานกล่าวถึงสวรรค์ว่าสวรรค์มีความสุขเพียงใดมีร่างกายเป็นทิพย์มีที่อยู่อันเป็นทิพย์มีความสมําเร็จทุกอย่างตามความปรารถนาผู้ที่เกิดในสวรรค์ไม่มีความแก่ไม่มีความเจ็บไม่มีความตายร่างกายไม่ทุดโทรมปรารถนาสิ่งใดได้สมความปรารถนาตามใจนึกไม่ต้องลงมือทํา เมื่อข้อดีสี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเที่กล่าวโทษของกามว่ามีกครมีความปรารถนาในกามคืออยากจะมีผัวมีเมียจะร่วมรักกันในฐานะสามีภรรยาจะเป็นการตลอดการและชั่วคราวก็ตามทีสิ่งทั้งหลายเหล่านี้นำมาสิ่งความสกปรกของกายและสกปรกของจิตและกลายเป็นคนมีกิจที่ไม่จบเกม คำว่าไม่จบเกมก็หมายความว่าต้องมีทุกข์อยู่ตลอดเวลาก็ความห่วงใยซึ่งกันและกันต่อมาองค์สมเด็จพระทรงทัานบรมศาสนได้กล่าวถึงอัน,นสงส์งห่งการบวชคือออกจากกาม็นเลขเรียกกันว่าเนคกขมะบรมีอันนี้องค์สมเด็จพระจินสีพันนาว่าถ้าเราตัดใจของเราออกจากกามมาคุณได้ อย่างนี้เราจะเข้าถึงความสุขคือค่าคือพ้นจากความวุ่นวายพ้นจากความขัดขอ้องพระองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศเพียงเท่านี้ประยศฟังจบก,ก็ปรากฏว่าบรรลุพระโสดาปติผลนี่ในตอนเช้ามาบินดามันดาไม่เห็นลูกชายเห็นลูกชายหายไปจึงได้ใช้คนใช้ออกตามทุกทิศ บีดาก็ไปตามในทิศอันหนึ่งก็ปรากฏว่าไปทางเดียวกับที่ประยศไปเมื่อท่านบีดาไปถึงแล้วไซจึงเข้าไปหาประยศเดี๋ยวก่อนบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจะเทศทาต์ไปเมื่อพระองค์เมื่อวีดาตามไปเห็นองค์สมเด็จไระจอมไตรกำลังเสด็จจงกรมอยู่ จงกลมนะั้นเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปไม่ใช่ยกหนออย่างหนอไม่ใช่ยกยกอย่างอย่างเดินธรรมดาธรรมดาจงกลมนี้ก็แปลว่าเดินเวลาเดินก็ใช้สติสมัมปชัญญะควบอารมณ์อยู่ในเขตของกุศลน,นี่องค์สมเด็จพระทศพลศ์กำลังเดินไปเดินมาแก้เมื่อย พ่อของพระยศเดินเข้าไปเห็นพระพุทธเจ้าเขายังไม่รู้จักว่าเป็นพระพุทธเจ้าเพราะเป็นการบรรลุครั้งแรกแต่พระพุทธเจ้าทรงบันดาลให้พ่อลูกไม่เห็นกันด้วยอำนาจของฤทธิ์เมื่อท่านบัณฑิตคือผู้เป็นพ่อเห็นพระพุทธเจ้าจึงถามว่าท่านอยู่สถานที่นี้เห็นลูกชายของเราเดินผ่านมาบ้างไหมลูกชายของเราชื่อยศ องสมเด็จพระบรมสุคตจึงกล่าวว่าดูก่อนบุรุษผู้เจริญอย่าเพิ่งหาลูกชายของท่านอำมายฟังเทศก่อนไม่ดีหรือในรู้สึกว่าการเทศของพระพุทธเจ้านี่ง่ายเหลือเกินแต่ไม่ใช่ง่ายนะบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อบุคคลใดมีอุปนิสัยไม่ถึงไม่ตกอยู่ในข่ายพยานพระพุทธเจ้าก็ไม่เทศโโรด ถ้าตกอยู่ในขายพระญานแล้วก็ไม่ต้องนิมน์เหมือนกันท่านไปเทศของท่านเองไม่ต้องเสียค่าจ้างรางวัลเทศให้ฟังแบบฟรีๆสำหรับประโยชน์กบินด้ของท่านนี้ก็เหมือนกันเพราะว่าทั้งสองท่านตกอยู่ในขายพระญาณจึงปรากฏว่าองคสมเด็จพระพิธิตามารเทศง่ายผิดปกติ ทาความจริงจะเรียกว่าผิดปกติก็ไม่ได้ถือว่าเป็นปกติเขาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนแล้วกันเมื่อองค์สมเด็จพระพิจิตม,มานให้ถ้ถ้ให้ท่านพ่อของท่านยัดสะนั่งตั้งก็เทศอนุปุกปุปภิกถาตามเดิมพอเทศจบท่านพ่อก็ได้บรรลุพระโสดาบันเวลานั้นพยศนั่งอยู่ข้างหลังพ่อแม่ไม่พ่อกับลูกไม่เห็นกัน ฟังอนุปพกถาซ้ำก็ปลายกฎว่าดได้ไรดบรรลุอรหัตผลองสมเด็จเราทศพผลยังในคลายฤทธิ์ให้พ่อลูกเห็งกันเมื่อพ่อลูกเข็งกันแล้วท่านพ่อจะในกล่าวกับพยศว่ายศจนให้ชีวิตกับแม่เขาชั่นเถอของเธอเถิดเมื่อเจ้าหายออกมาแม่ของเจ้าร้องไห้เลือดตาจะไหลออกจากกระบอกตา พระยศเป็นพระอาหารเส็จแล้วจึได้มองดูองค์สมเด็จพระส,สัมมาสัมพุทธเจา้าพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีกาแต่กวิดาของพะยศว่าโพภพุริสะดูก่อนบุรุษผู้เจริญยัศรือว่ายศเวลานี้ไม่ควรแก่การครองเรือนเพราะได้บรรลุอรหัตผลเสียแล้วท่านบินดาพอได้ฟังเท่านั้นก็ปลื้มใจดีใจมาก เพราะว่าเป็นบุญของระยศถ้าเช่นนั้นข้าพระพุทธเจ้าขอนิมนต์พระองค์กระยศตั้งสองท่านให้รับพัตนาหารในเวลาเช้าวันนี้แล้วก็ลากลับเมื่อลากลับไปแล้วพระยศก็ขอบวชจากพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ทรงตัดว่าเอหิภิขุแปลว่าเจ้าเจงประจงเป็นพิสุมาเถิดผาตรายกีวรสำเร็จปรดิริกกมาสวมกายท่าน สองท่านก็เข้าปายในบ้านมาฉันพระตาหารเสร็จพระพุทธเจ้าเทศอีกครั้งมารดากับพัญญาเก่าของพระยศก็สำเร็จประสดาปฏิผลต่อมาเพื่อนอีกห้าห้าคนได้ฟังข่าวว่าพระยศบวชในพระพุทธศาสนาก็เข้ามาบวชมั่งทุกคนฟังอนุปุพิกถาเทศกันเดียวกันก็ปรากฏว่าบรรลุมรรคผลเหมือนกันหมด นี่การที่ประยศจะพบพระพุทธเจ้าขอเล่าย้อนไปอีกนิดหนึ่งคือว่าตามปกติท่านเป็นโลกมหาเศรษฐีมีทรัพย์มากมีบ้านอยู่สามฤดูเหมือนกับแคมขุนพลฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวมีบ้านแต่ลหลังแต่ละหลังเหมาะสมกับฤดูกาลแต่ในระยะน,นั้นปรากฏว่า มีโรงครรแนสำหรับปฏิบัติตนเปลอมีอยู่มากเพราะเป็นลูกมหาเศรษฐีหาสาวสาวนารีที่มีความสวยความงามได้สะดวกเอามาปนเปลลูกชายยิ่งท่านไหลเดานั้นก็ล้วนแล้วแต่สวยสดงดงามตามปกติที่เขานิยมกันตอนยศนอกจากจะมีพัญญาประจำแล้วหนึ่งท่าน สาวสังกันนันในทั้งหลายเหล่านั้นต้องการใครก็ได้แม้จะมีความอิ่มเอมเปรียมใจเสียเหลือเกินแต่ด้ว่าเพรออาศัยกุผลผลาบุญเดิมคืนวันหนึ่งพยศตื่นขึ้นมาตอนดึกเพอตอนดึกจงหัดปรากฏว่าสติทั้งหลายเหล่านั้นนอนหลับสนิท พยศมองดูบรรดาสาวแสงกำน,นันในที่เป็นเมียเล็กบ้างเมียใหญ่บ้างเมียประจำบ้างมองเห็น,นบรรทาศพไปหมดมีความไม่สบายใจจึงได้สวมรองเท้าออกจากบ้านเดินไปเปล่งบาจาว่าที่นี่บุญบายหนอที่นี่ขัดข้องหนอแลวจึงได้พบกับพระพุทธเจ้าและฟังเทศคราวเดียวเป็นประสูดาบัน ฟังครั้งที่สองเป็นพระละหันเอนี่ท่านทำบุญอะไรกันไว้บรรดาท่านพุทธมรรษสัตวทั้งหลายคงจะสงสัยถ้าสงสัยก็ยังจะขอย้อนกลับไปในถึงอดีตชาติที่องค์สมเด็จพระบรมาโรเา็นราคือตัดเขาไว้ ว่าในสมัยก่อนถอยหลังไปในาศาสนาพราองค์สมเด็จเรยจอมไตรบรมศาสาศนามีนามว่าพราะกับศกพุทธคลสมัยนั้นปรากฏมาพยศกับเพื่อนทั้งห้าสิบห้าคนเป็นสัปเพเรสาธรณะคำว่าสัปเพเรอเป็นคนสำหรับเผาศพบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ทราบ แต่ว่าไม่ใช่นักเผาศรับจ้างเหมือนกับตามวัดต่างๆที่เขามีเมนแล้วมีเจ้าหน้าที่เผาศพสำหรับศพคนที่มาร่ํลำรวยมีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ขัดข้องมีคนเขารับจ้างเผาให้คณะท่านคณะของท่านประยชก็ไม่เกี่ยว เกี่ยวอยู่อย่างเดียวคือว่าถ้าคณะใดบุคคลใดมีความยากจนเข็นใจมีความเป็นอยู่ไม่ปกติสุขไม่มีทรัพย์สินเงินทองหาคนรับจ้างเผาไม่ได้คณะพระยศก็ทําให้เป็นสาธรารณประโยชน์ด้เมตตาบารมีไม่คิดค่าจ้างรางวัลใดๆทําแบบนี้เป็นปกติมา ต่อมาภายหลังวันหนึ่งปรากฏว่าคณะของพยศคือบิดามันดาพัญญาและตัวของท่านกำลังบริโภคอาหารอยู่มีคนเข้ามาแจ้งบอกว่ามีโฉมตรูนางหนึ่งกำลังตั้งครันตายลอยมาตามกระแสน้ำชาวบ้านเขาดึงเข้าไว้นื่งมาตามพยศไปเพราะศพสาธรณะมาแล้ว ขอเชิญบรรดาคณะสัป,ปเหร่ผู้ใจแกล้วผู้มีจิตเมตตาในตรวจกรุณาไปใจการศพตามหน้าที่ประยศบิดามันดาพัญญาพร้อมได้สหายทั้งห้าห้าคนก็มีความยินดีไม่มีความรังเีตีตจไปช่วยกันจัดการศพยกึ้นสู่เชตกรแล้วก็ฟืนใส่เอาไฟเผา กะว่าฟืนเพียงเท่านี้ก็สามารถจะทําให้ศพไม่ได้แบบสบายๆแล้วก,กลับมาบ้านรับทานอาหารต่อไปเพียงครู่ใหญ่ๆฟืนหมดไฟสูมก็ปรากฏว่าศพเผาไหม้ชาวบ้านทั้งหลายจึงได้มาแจ้งให้พระยศทราบท่านพระยศมาทราบแล้วจึงได้ไปดู เห็นสบไม่ไม้จริงๆก็ราะสอมอิ่มไปได้น้ําจะเล้เสียมไม้แหลมแล้วก็แทงลงไปให้น้ำไหลออกมาแทงสั้นไหลรูรอดสะเยอะนี่มันไม่ไหลแต่น้ำในบรรดาแต่พุทธบริษัทน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไขมัน,นต่างๆมันก็ไหลมันด้วยช่วยกันไหล พยศพิจารณาไปแล้วก็เห็นรู้สึกในใจว่าโอ้นอร่างกายของคนนี้หาความดีอะไรไม่ได้ส่วนที่อยู่ภายในเต็มไรด้วความสุขรกบสมสมุมที่เราเห็นว่าสวยก็คือหนังกำพร้าที่ปิดบังอยู่นิดเดียวเท่านั้นข้างในจริงๆนั้นที่ไหนได้ไม่น่าดูเลย ยิ่งมองดูเพียงใดความเบื่อหน่ายเห็นว่าร่างกายสุขกระกมันก็มีขึ้นอารมณ์จิตจึงเกิดนิพิทายานจับใจคำว่านิพิทายานแปลว่รารู้ยานนี่แปลว่ารู้นิพิธาแปลว่าเบื่อเกิดความเบื่อหน่ายจริงๆคิดว่าร่างกายของเราคนดีของบุคคลอื่นก็ดีมันสุขกระกแบบนี้นี่เราจะไปนั่งยินดียินร้ายกับร่างกายเพื่อประโยชน์อะไร เราประคับประคองกายก็ไม่ต่างกับกายประคับประคองถุงอุจจาระ <c oughs> คือข้างในใายอุจจาระมันสกรปรกมันเน่าเละเทอะไปหมดทําให้จิตสลดเกิดนิพพิทายานมีความเบื่อหน่ายในขันห้าคือร่างกายเมื่อท่านมีความรู้สึกอย่างนี้จึงไปบอกพ่อบอกแม่บอกปัญญาบอกเสหายทั้งห้าสิบห้าคน ให้คนทุกคนมานั่งพิจารณาดูราสร้างศพของสตรีหญิงสาวสวยแต่มีท้องมันด้วยคือมีบุตรในครรภ์ว่าสิ่งทั้งหลายที่มันหลั่งไหลออกมานั้นมันน่ารักน่าชมเพียงใดคนดังหลายที่ได้รับฟังมาดูแล้วก็เกิดนิพิทาย,ยายความเบื่อหน่ายในร่างกายเหมือนกันทำให้ความเมามันบรรยากามารุมลดน้อยลงไปยังไม่หมด เพราะอะไรเพราะว่าหน้าที่ของสา ح, มีหน้าที่ของภรรยายังปฏิบัติกันตามปกติแต่ว่าจิตใจนี้จะมีความรื่นเริงอย่างสมัยก่อนนั้นก็หาไม่เพราะอาศัยความดีเพียงเทาง่านี้และบรรดาท่านพุทธบริษัทนันหลจิตใจของท่านนันหลนั้นก็มีความเบื่อนหน่ายในร่างกายเห็นมาสกปรก เห็นคนเดินไปเดินมาก็นึกถึงภาพสตรีคนที่ว่าเมือ่อสกครู่นี้ที่ตายแล้วก็แทงให้น้ำเหลืองน้ำหนองเลือดน้ำเ,เลือดไขมันต่างๆไหลลงมาท่านมองหน้าผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีคิดว่าสภาพอย่างนี้มันมีสภาวะเหมือนกันเมื่อจิตใจของท่านประยศมีนิพพิทายานแต่ยังไม่ถึงที่สุด ดังนั้นบุคคลคณะนี้มาตายจากความเป็นมนุษย์จึงไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชช่นดาวประดึงสถิวโลกอาศัยเมตตาบรารมีของท่านเกิดมาในชาติใหม่มาองค์สมเด็จพระวิธิตมารสัตแล้วตอนนี้เองก็ปรากฏว่าเป็นเศรษฐีไปตามตามกันเนี่ยด้วยอำนาจบรารมีของเมตตาในบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน อาศัยนิพิทายานเดิมที่เคยพบมาก่อนฉะนั้นมาพบองโซเ็จกับชินาวอนเมื่อพระพุทธเจ้าเทศไปตั้แตดทานศีลในธรรมะอะไรก็ตามแล้วเนดทานศีลสวรรค์แล้วก็โทษของการละการออกจากกรรมไปกระทบใจอีกรงการม,มารุมมันไม่ดีเล่กการออกจากกรรมมันเป็นของดี นิองค์สมเด็จพระชินาสีมักจะสะก,กิดแผลเก่าอยู่เสมอเพราะว่าพระองค์ทรงทราบจึงเป็นปัจจัยให้พระยศะะบรรดาสหายเพราะไม่ได้บิดามันดาพัญญาสมเร็จอรหัตผลในตอนต้นก็เป็นประโสนบิบารแบบง่ายๆนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท้งหลายการนำเรื่องราวของมาพระยศมากล่าวแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท ก็เพื่อท่านนั้นหลายกจะได้ทราบชัดว่าจิตใจของเราทรักทำจุดใดจุดหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้แล้วปฏิบัติทำกําลังใจของเรายึดมั่นในอารมณ์นั้นให้ปรากฏว่าธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสุคตจะสร้างความสมายใจให้เกิดในชาติปัจจุบัน ถ้าเราไม่สามารถจะเข้าพระนิพพานในชาตินี้ต่วใจของเราจับเพื่อว่ายินดีเฉพาะในอารมณ์รมบทนั้นบทเดียวและเราก็ไม่ยอมปล่อยอย่างอื่นเราชอบหมนกันแต่รักบทไหนเกาะบทนั้นให้ติดอย่างนี้เมื่อจิตออกจากร่างตายไปก็ไปสวรรค์ก่อนถ้าย้อนลงกลับมาเกิดอีกทีคราวนี้เป็นได้ถึงพระนิพพานกันแน่ ฉะนั้นการเข้าถึงบลิพภาณนี้เป็นของไม่ยากบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าเรามีความฉลาดในการปฏิบัติธรรมเราก็จำเอาไว้ว่าทั้งคาวก็ดีงูเหลืองก็ดีประยชน์ก็ดีที่ความดีเฉพาะหน้าไมายความว่ามีความดีเฉพาะอย่างเขาก็ไปผลิพภาพน,ไนได้ชั้นใดเราเราพุทธบริษัทกันหลายมีเสียงสำหรับฟังมีหนังสือสำหรับดู เราก็วิเคราะห์ดูว่าอย่างไหนดีแล้วก็จับอย่างนั้นเป็นปกติในที่สุดเราก็จะมีผลเข้าพระนนพพานอย่างน้อยก็ชาติหน้าเท่านั้นอาราบันดาท่านพุทธบรษัรทุกท่านสัญญาบอกหมดบอกบอก,บอกหมดเวลาสามทีปรากฏแล้วก็กรงขอ,อยุติไว้ก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนมงคลสมบูรณ์ปูนผล ยวงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี